สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกับโนนขี้เอียด Channel ครับมื้อนี้ก็มา กินตำบักม่วงไปเก็บเมื่อวานนี่ที่ไผได้เบิ่งคลิปก็ เอาใจเฮาปีนต้นมะม่วงนี่เอาต้นมะม่วงนี่เสี่ยงชีวิต มาตำสู่พี่น้อง กินมื้อนี้มาครับ ผักลืมบอกนี่ผักสดๆจากสวนครับปลอดสารพิษ ที่ไปเก็บมาเมื่อวานนี่เบิ่งคลิปเด้อครับคลิปผมลงไปแล้ว
เผ็ดเผ็ดได้ตำบักหุ่ง ตำใส่พริกแห้งตำบักหุ่งไป
โอ้บักแข้งบักแข้งบักแข้ง
ตำบักม่วง
ผมมักมากเลยบักแข้งนี่
ตำใส่บักแข้งใส่พริกแห้งโอ้เผ็ด อืม อืม เป็นแบบตอน แต่งไม่เท่าเอามา อืม เขาจะคำ มันจะแสบท้องมันเผ็ด
สาวใจคือตำเผ็ดว่ามื้อนี้วะ
ไปได้ไหม อืม เอาอีกเลย อืม อืม ยก เขาเอาเยอะ อืม มันก็เผ็ดเลย อืมก็ไปแหลกกันยำเนี่ย
ผมมักตอนบักแข้งผมนะ
คุณลองคนเขาจะตำไทยเด้อ เขาจะซอยตำไทย ผักอีเลือดนะตำไทยนะตำคือเขาตำไทยบักแข่งนี่แหละเขาจะกินอยู่
มันบ่คือ
อืม
จั่วขนาดพี่น้อง
ผักอีเลือดก็งามงาม สองคนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ น้องหน่อยไปโรงเรียน อืม อืม มีแต่เปลือกนะ ส่วนเครื่องเกลือ อืม ปลาแดกปลากระเดิด แบบ เด็กเป็นโตเลย ตำบักม่วงยามเที่ยงพี่น้อง เลยไป ว่าสิบ่ตำเผ็ดปานนี้ดอก สวงเลย
ครับ
เฮ้ยปะ
กินแล้วมึงล่ะเข้ากันได้ล่ะแซ่บอยู่
บ่เข้ากันเตรียมมากินมานะ
กับน้องน้องว่า <laughs> เอามากเลยสัก <laughs> ว้ายพี่น้องเอ้ยเผ็ดเผ็ด น้ำตาแตกแล้วผม
กลางบ่ได้ติดคอซะนะ
เขาจะปั่นก่อนนะ
เผ็ด
ใช่ไปแข่งจังหน่วยเนี่ย
หลายแล้วล่ะ อืม
แซ่บกว่านะ
เผ็ด จวดขนาดเลย เนาะมาแข่ง
แน่ว่าเผ็ด
ปกติจะบ่ค่อยกินเผ็ดค่ะพี่น้อง กินเผ็ดบ่ค่อยได้ ลึงสิ้นน่ะนะ วันนี้มาตำเผ็ดๆมานี่โอ้ยเบิ่งเอา
ได้ยัง
บ่สีกดอกมื้อนี้ตอนพอดีกิน ปลาแดกปลากระเดิด พอดีกินนะ คักบ่ คักบ่
คัก
คือมีน้ำตา
หายเลยแหละ
ทั้งกินทั้งไห้ น้ำตา
ข้าวเที่ยงนี่พี่น้อง ถ้ากินต้องหาย ไม่หาย
เออ
เอามื้อนี้ก็ไปส่ำนี้เนาะพี่น้อง
ไปแล้วปะ
ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ <coughs> โนนขี้เอียด Channel เด้อพี่น้อง ในช่อง YouTube ก็มีเด้อผมแปะลิงก์ไว้ให้นำคลิปไอ้ใต้คลิปนะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณครับ
ค่ะ